สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกมใหม่นะครับผมที่เพิ่งจะเปิดให้บริการได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มเล่นได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับผม แต่หลังจากที่ลองเล่นไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกชอบนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมที่ผมพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเกม Epic Treasure นะครับผม ตอนที่ผมทำคลิปเกม Birdie Class อยู่นะครับ ผมก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเกมนี้ไว้พอสมควรเนาะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเกมนี้มันใช้ชื่อว่า Legendary Treasure นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนชื่อเกมมาเป็น Epic Treasure นะครับผมสำหรับเกม Epic Treasure นะครับก็เป็นเกมนะครับผมที่สร้างมาจากการ์ตูนดังยอดฮิตนะครับ นั่นก็คือการ์ตูน One Piece นั่นเองนะครับผมโดยรูปแบบตัวละครต่างๆภายในเกมนะครับ ก็จะมาจากตัวละครการ์ตูน One Piece แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็มีเซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการอยู่ล่าสุดเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสอง เซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมนั่นก็หมายความว่าจะเป็นเซิร์ฟอินเตอร์นะครับมีผู้เล่น หลากหลายนะครับเข้ามาเล่นจากทั่วทุกมุมโลกเลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเปิดให้บริการอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยรู้สึกว่าจะมีประมาณ สองร้อย กว่าเซิร์ฟแล้วนะครับผมก็จะมีตัวละครใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเยอะแยะนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะเริ่มเล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่ามาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ global ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้ของแจกเยอะๆหรือว่าอยากจะไปหาข้อมูลตัวละครที่ยังไม่มีในเซิร์ฟ global เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เวียดนามก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้นะครับผม สำหรับตัวผมนะครับตอนนี้เนี่ยจะเล่นอยู่หลักๆทั้งหมดสองเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สิบสองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ผมปั้นใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สิบแปดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ตัวเกมนะครับว่าตัวละครในเกมฉาก interface ต่างๆเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับผม สำหรับตัวละครต่างๆในเกมเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งโจรสลัดนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งของกองทัพเรือก็มีให้เราเลือกเล่นกันแบบหลากหลายเลยนะครับมีทั้งตัวละครดังๆนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่แบบว่า No Name ก็มีอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็สามารถหาได้ในเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการสลับ เซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะครับเข้าเซิร์ฟผิดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่สิบสามเหมือนกันเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักที่ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีเลเวลตัวละครอยู่ที่หกสิบหกนะครับผมตัวละครที่ใช้งานหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครใน ตัวเกมนะครับว่ามันมีตัวละครอะไรให้เราเลือกเล่นบ้างนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ global ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับอาจจะยังไม่เท่ากับเซิร์ฟเวียดนามแต่ก็ถือว่าเยอะสำหรับเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมสำหรับตัวละครในเกมนี้นะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น ห้าถึงหก ระดับนะครับผมมันก็จะมีตั้งแต่ระดับอ่อนสุดนะครับก็คือระดับ D นะครับผมแล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับเป็นระดับ C ระดับ B ระดับ A นะครับผมระดับ S นะครับแล้วก็ดีสุดก็คือระดับ สอง เอส เนาะก็จะเป็นการ์ดตัวละครสีแดงนะครับความเก่งก็แยกออกมาตามระดับของการ์ดเลยนะครับผมนอกจากจะมีระดับของการ์ดตั้งแต่ D ถึงระดับ สอง เอส แล้วเนี่ยมันก็ยังมีประเภทของตัวละครอีกนะครับก็จะแบ่งเป็นสาย fighter นะครับผมสาย slasher สาย shooter กัปตันสาย support อะไรพวกนี้นะครับรายละเอียดพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำเจาะลึกอีกทีแล้วกันเนาะอันนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับระบบต่างๆคร่าวๆของตัวเกมนะครับ สำหรับตัวละครต่างๆก็อย่างที่เห็นนะครับมีทั้งตัวละครที่เป็นตัวละครหลักในการ์ตูนนะครับหรือแม้แต่พวกตัวประกอบในเกมก็มีนะครับตัวประกอบในเกมที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครในฉากการ์ตูนที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนคีกนะครับผมมิสเตอร์ไฟจังโก้จินนะครับผม หรือว่าจะเป็นอาวิด้าก็มีนะครับผมหรือแม้แต่ทหารเรือก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พันมอร์แกนนะครับทหารเรือแบบกิ๊กก๊อกไม่มีชื่อก็มีนะครับผมทหารเรือเนซุมินะครับผมในพลหน้าหนูเนาะก็มีให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับแต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราก็คงเลือกใช้แต่ตัวละครดังๆกันอยู่แล้วนะครับผม สำหรับตัวละครก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับโดยกดมาที่รูปสมุดตรงด้านนี้นะครับผมมันก็จะมีตัวละครให้เราดูข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีตัวละครอะไรที่น่าใช้งานบ้างนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Strategy ผสมกับแนว Idle นะครับผมแต่ฉากต่อสู้เนี่ยจะเป็นแนว Turn Based นะครับก็คือสลับกันโจมตีไปมานะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถจัดตัวละครนะครับผมมาเล่นพร้อมกันได้มากสุดถึงหกตัวละครนะครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับเกม Turn Based ทั่วๆไปนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจัดตัวละครนะครับเราจะสามารถจัดตัวละครซ้ำกันได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเนาะก็คือจะไม่สามารถเอาตัวละครประเภทเดียวกันเนี่ยเอามาลงทีมได้นะครับแต่ว่าเกม One Piece Treasure เนี่ยแปลกมากนะครับผมเราสามารถจัดตัวละครมาลงทีมเป็นตัวละครประเภทเดียวกันซ้ำกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูเนาะแล้วก็จะพาไปดูฉากต่อสู้ของเกมนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสู้ใน dungeon ต้นถั่วนะครับผม นี่นะครับเราสามารถจัดตัวละครซ้ำกันลงได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น นี่นะครับถ้าผมเอาตัวหมีเบโปะลงไปนะครับปกติเกม turn-based ทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาตัวละครซ้ำลงได้เนาะแต่เนี่ยผมสามารถจัดหมีเบโปะซ้ำลงไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างแปลกใหม่เหมือนกันนะครับผมส่วนมากผมเล่นมาหลายเกมเนี่ยก็ไม่เคยเจอเกมไหนเลยนะครับที่สามารถเอาตัวซ้ำกันลงได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูฉากต่อสู้นะครับผม สำหรับฉากต่อสู้ในเกมนี้นะครับก็เป็นแนว turn-based นะครับผมจะสลับกันโจมตีไปมาเนาะ skill เนี่ยก็อ้างอิงจากการ์ตูนวันพีซเลยนะครับผมตัวละครต่างๆเนี่ยกินผลไม้ปีศาจอะไรเข้าไปเนี่ย skill การใช้งานก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับอย่างศัตรูเนี่ยเป็นตัวละครเซนโงคุเนาะก็กินผลปีศาจพระพุทธองค์เข้าไปเวลาใช้ ulti เนี่ยก็จะแปลงร่างนะครับผมเป็นหุ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมหุ่นพระพุทธรูปสีทองนะครับแล้วก็ใช้ skill โจมตีเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบการ์ตูนวันพีซอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าจะตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะครับสำหรับฉากต่อสู้เนี่ยสามารถกด speed ได้สูงสุดอยู่ที่คูณสามเนาะแต่การที่จะกดคูณสามได้เนี่ยผู้เล่นจะต้องเป็น วี ไอ พี สาม หรือไม่ผู้เล่นก็ต้องทำการเก็บเลเวลตัวละครหลักให้เป็นเลเวลห้าสิบก่อนนะครับก็จะสามารถกดคูณสามได้ส่วนแบบ cut cutscene นะครับผมแบบว่าสามารถ skip จบได้เลยเนี่ยผู้เล่นจะต้องมีเลเวลตัวละครหลักเลเวลแปดสิบก่อนนะครับถึงจะกดได้เนาะสำหรับฉากต่อสู้ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะสลับการโจมตีไปมานะครับเมื่อตัวละครนะครับทำการเก็บหลอดสีเหลืองนะครับผมเต็มหลอดเนี่ยก็จะสามารถปล่อย skill ไม้ตายได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นฉากต่อสู้นะครับผมแบบคร่าวๆของเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับฉากต่อสู้นี่เราก็เห็นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกหนึ่งระบบของเกมนี้นั่นก็คือระบบ Idle นะครับผมโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นเกมแนว turn-based ทั่วไปเนี่ยเราก็จะลุยด่านนะครับแล้วก็ฟาร์มเศษตัวละครฟาร์มเศษนู่นนี่นั่นในด่านซ้ำๆนะครับแต่พอมันมาเป็นเกมแนว idle แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟาร์มด่านต่างๆที่เราเคยเล่นผ่านมานะครับเพราะว่าเราจะเล่นได้แค่รอบเดียวเท่านั้นเนาะ ก็หลังจากที่เราผ่านด่านไปแล้วนะครับเราจะสามารถกดรับของรางวัลได้ที่รูปหีบสมบัติตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งเจ้าหีบสมบัติเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเบลลี่นะครับผมหรือว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ตัวละคร อี เอ็กซ์ พี ตัวละครหลักนะครับรวมถึงอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆเนาะหรือแม้แต่อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆก็มีให้เรา drop จากกล่องนี้นะครับซึ่งเจ้ากล่องนี้เนี่ยมันก็จะนับเวลาที่เราไม่ได้เข้ามากดรับนะครับไม่ว่าเราจะ on เกมหรือว่าออฟไลน์เกมอยู่ก็ตามเนาะเราสามารถเข้ามารับรางวัลได้ตลอดเวลานะครับผมโดยที่เวลาสูงสุดที่เราจะสามารถปล่อยทิ้งเอาไว้ได้เนี่ยก็อยู่ที่สิบชั่วโมงนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับสิบชั่วโมงเนี่ยเข้ามากดรับของรางวัลสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมเราก็จะสามารถอัพเลเวลตัวละครอัพเลเวลตัวละครหลักตัวละครในในตัวเกมเนี่ยได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งก็ ค่อนข้างเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นมากนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นระบบต่างๆของตัวเกมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีระบบการ พี วี พี นะครับผมมีด่านปีนต้นถั่วนะครับ เพื่อที่จะฟาร์มไอเทมกิจกรรมต่างๆนะครับผมสำหรับระบบ พี วี พี ในเกมนี้นะครับ ก็แบ่งออกอยู่เป็น สาม ห้องนะครับ ห้องแรกเนี่ยก็จะเป็น พี วี พี แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือจัดทีม หก ตัวละครมาสู้กัน หนึ่งหนึ่ง เนาะ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยจะเป็น Grand Arena นะครับ ก็จะเป็นระบบ พี วี พี แบบจัดทีมมาสู้กัน สาม ทีมนะครับผม นั่นก็หมายความว่าถ้าจะเล่นเกมนี้เนี่ยเราต้องปั้นตัวละครอย่างต่ำถึง สิบแปด ตัวละครเลยนะครับ ก็คือสามารถปั้นตัวละครซ้ำๆเข้ามาใส่ทีมได้นะครับผม ส่วน Arena All Star เนี่ยจะเข้าได้ตอนเลเวล แปดสิบ เนาะ ผมก็ยังไม่เคยเข้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบการประลองข้ามเซิร์ฟหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นระบบ พี วี พี แบบคร่าวๆนะครับผม นอกจากระบบ พี วี พี นะครับ ก็ยังมีระบบ Skyland นะครับ เกาะแห่งท้องฟ้าเนาะ ให้เราเนี่ยสามารถมาสร้างนะครับผม เหมืองเพชรนะครับ แล้วเราก็สามารถกดรับเพชรได้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่เปย์น้อยนะครับ ก็มีช่องทางในการหาเพชรมาใช้งานมากขึ้นเนาะ ก็ยังมีระบบอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบส่งตัวละครนะครับ ไปทำภารกิจ พอนับถอยหลังถึงเวลาที่กำหนดเนี่ย เราก็สามารถกดรับของรางวัลได้นะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีระบบกิลด์ด้วยนะครับ พอกิลด์เลเวลสิบเนี่ยสามารถ guild war ได้ด้วยนะครับ ซึ่งกิลด์ผมตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเนาะ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าระบบ guild war มันเป็นประมาณไหนนะครับ ในกิลด์ก็คล้ายๆกับเกมทั่วไปเลย มีตีบอสนู่นนี่นั่นนะครับผม มีฟังก์ชันนะครับ ใช้ในการฟาร์มเศษตัวละครนะครับ หรือว่าจะฟาร์มพวก อี เอ็กซ์ พี หินอัปเกรดตัวละคร หรือแม้แต่เงินก็มีให้ฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันลุยด่านนะครับผม ก็จะเปิดให้เราเล่นวันเว้นวันนะครับ หลังจากเล่นครบหนึ่งวันแล้วนะครับ ก็ต้องรอ cooldown ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะสามารถเปิดเล่นได้อีกนะครับผม อันนี้ก็เป็นระบบตัวเกมแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Epic Treasure นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ผมคิดว่าสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้สบายเลยนะครับผม ถ้าเล่นแบบเอาแค่ความสนุกไม่ได้จริงจังกับอันดับเซิร์ฟเนี่ย ผมว่าก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะ ตัวละครในเกมก็มีแจกมาให้เราเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับผม ถึงแม้ว่าตัวละครระดับ สอง เอส มันจะหายากเนี่ย แต่ทางทีมงานนะครับเขาก็มีโค้ดมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ยให้เราสามารถหามาใช้งานกันได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่หลักๆแล้วในเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผม ถ้าเรายังไม่มีตัวละครระดับ สอง เอส ซ้ำกัน สอง ตัวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปั้นตัวละครระดับ S ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยถ้าเรามีแค่ตัวเดียวเนี่ยเราจะสามารถอัพเลเวลได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยนะ สามารถอัพดาวได้สูงสุดแค่ห้าดาวทองนะครับ ถ้าจะปลดดาวม่วงเนี่ยมันจำเป็นต้องมีตัวซ้ำเนาะ ต่อให้เรามีตัวระดับ สอง เอส นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัว สอง เอส ซ้ำกันเนี่ย เราก็ไม่สามารถปลดเลเวล ไม่สามารถอัพดาวได้ ซึ่งถ้าเอาไปสู้กับตัวละครระดับ หนึ่ง เอส เนี่ย ให้ปลดดาวเป็นสามดาวสี่ดาวม่วงแล้วนะครับ อย่างกัปตันคิดอย่างผมเนี่ยปลดเป็นสี่ดาวม่วงนะครับ สามารถจัดการกับตัวละคร สอง เอส ที่ยังเป็นแค่ห้าดาวทองเลเวลร้อยได้แบบสบายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ย ใครลองโหลดมาเล่นนะครับผมแนะนำนะครับ ปั้นตัวละครระดับ S มาใช้งานในตอนเริ่มต้นก่อนได้สบายเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมรายละเอียดต่างๆของเกม Epic Treasure นะครับ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจเหล่าสาวกการ์ตูนวันพีซกันเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าจะมีอะไรติดขัดเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องภาษาเนาะ เพราะว่ามันมีแค่เซิร์ฟ global กับเซิร์ฟเวียดนามให้เราเลือกเล่นเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าเล่นเซิร์ฟ global ดีกว่านะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ยังง่ายกว่าภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าใครจะเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องมาเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมก็ได้เนาะ เล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มันเพิ่งเปิดใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดของรางวัลแล้วก็ไอเทมแจกฟรีต่างๆนะครับผม ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการวันละสองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ประมาณ เก้าโมงเช้าหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนาะ แล้วก็ช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ล่าสุดอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสอง เนาะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับโอเคนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยว่า Epic Treasure นะครับ แล้วก็สามารถโหลดมาติดตั้ง แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปรายละเอียดต่างๆในเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนละกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ